คำว่าปฏิรูปหน้าตาเป็นแบบไหน
อะไร อะไร
มึงดูข่าวช่องอะไร
อะไรวะเนี่ย
แกดูข่าวเนชั่นใช่ไหมทำไมมันบอกว่าอะไร
อะไร
เนชั่นไอ้สันขวานแกดูมันใช่ไหม
ใช่
มันถามว่าฉันล้มเจ้าใช่ไหม
ใช่
แล้วคำว่าปฏิรูปกับล้มล้างมันเหมือนกันตรงไหน
ไม่รู้
พูดว่าไม่รู้อีกทีพูดไม่รู้อีกทีฉันท้าแกฉันท้าให้แกพูดเลยสลิมสันขวานเขาพูดคำว่าไม่รู้อีกหนึ่งที
โอเคโอเคโอเคเราอึดอัด
พูดไป
เราอดกลั้น
แกคิดว่าพวกฉันไม่อึดอัดเหรอ
ไม่รู้
แกคิดว่าพวกฉัน
เจ๋ย
ไม่ อึดอัดเหรอ
ไม่
แล้วทำไมแกคิดว่าแกอดกลั้นอยู่ฝ่ายเดียววะฉันนี่แหละต้องทนฉันต้องทนมากนะรู้ไหม
ไม่ ไม่ไม่
กับรัฐบาลที่แกภูมิใจนักหนาทั้งที่รู้ว่ามันไม่ได้สนคนในชาติยกเว้นคนเยอรมัน มองข้ามความห่วยแตกของรัฐบาลใช่ไหม
โอเคใช่
อ๋อเพราะพวกแกรักในหลวงต่อยลูกหลานร่วมกันต้านประชาธิปไตยอะไรมันทำให้แกคิดว่าการใส่เสื้อเหลืองกับการอ้างว่าปกป้องสถาบันทำให้แกมีสิทธิ์ไปตีใครก็ได้ฉันบอกเลยว่าแกคิดผิดเพราะแกไม่ใช่นักมวยโว้ยแล้วช่วยเข้าใจด้วยว่าไม่ได้มีใครจะล้มล้างและแน่นอน ว่าที่ปากบอกว่าเป็นคนดีทำดีเพื่อพ่อ มันโคตรขัดกับสิ่งที่ปากพูดชิบหายมึงบอกต้องทนที่มีคนด่าแต่ดูสิ่งที่พวกกูเจอศุกร์ที่แล้ว วันที่เจ้าหน้าที่รัฐของแก เอาน้ำเคมีมาฉีดใส่คนที่มีแต่ร่มแต่ไอ้ตูดและพวกมึงกลับเห็นแค่รูปครีมตัดเหล็กและพวกมึงก็เห็นดีเห็นงามตอนพี่น้องกูถูกทำร้าย ตั้งที่รัฐบาลของมึงอุ้มคนหายไปมากมาย ยังหน้าด้านมาบอกว่าอึดอัดทั้งที่พวกกูทำได้ก็แค่ด่า
ถุย ถุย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  ถุย เฮีย